อันหนึ่ง
ต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะคุณหมอนะคะก็มา
หนึ่งสอง
ได้อยู่
สวยงามอยู่เลย
สวยงามมากองเธอ
มีแล้วว่าคนช่วยเนาะ
เออขอบคุณ
โอ้
คุณหมอคนสวย
หลายๆให้โอ้
ย
นี่นะคะ ให้การนำของอสมนะคะมาเยี่ยมคุณยาย
เอาอีกนะคะ
เอาอีกภาพหนึ่งนะ
นะคะ ยายก็ยัง
เมื่อวานเลยเบิ่งรูปเราแหละ
แน่นิ่งนะนี่นะ
ลงสตอรี่ เออเห็นรูปแกนะ
หนึ่งสอง
ค่ะขอบคุณมากค่ะ เอ้ยวิกเจ้าไปเถอะ ไม่ยังอีเมดมัน ไม่รู้เรื่องเลยได้คนก็เอาวันนี้เรายา
เลยมาเยี่ยมมายามแล้ว
มื้อนั้นมาพัดยังงเงงเงหาเดี๋ยวอยู่
ฮะเมื่อเช้านี่ก็มาวันนี้ก็มาอีกแล้วค่ะ
เป็นผู้เขานี่ละ นี่ก็มือไปเลย
มีแม่นไข่ผมบอกคือเขาแฮมๆบ่
แฮมๆอยู่เด้อ
ขึ้นได้เฮียม
อุ่นๆอยู่แล้วเขาเซ็ตตัวเราหรือว่าเราสบายเสร็จแล้วเนาะ
เช็ดเลย
เสร็จแล้ว
ค่ะเซ็ตตัวแล้วเนาะ อ๋อ อีเมดปะ
นั่นละพอคนก็มาเฝ้าจนสายยังได้มือ
เนาะ มื้อนี้บ่อีโพ เราน่ะอันนั้นอีโพอะไรหนูมาหานะเราเว้าเราแต่ ต่อลูกเรานะนะ
ดูคือเดียวเลย
แม่นอายุใกล้ๆเดียวแล้วนั่งเฮงเดียว
ยังน้อยแล
แม่น้
วคือเดี๋ยวคนผู้เดียวกับโพกับอัน
แม่น ค่ะเราเล่าให้ฟังเนี่ย นี่ บาดมีเว้ากันใจคนหายเนาะเราก็เนาะ
เอาของขวัญมาให้คุณยาย
จะไปนั่นเลยแล้วเท่าแล้ว
เฒ่าเนาะ
นะคะ
คือเจ้าว่าเท่า
อสม อยู่ที่วัดอยู่ที่สถานี
แม่น เฒ่าเนาะ
รพสตกกตูม
ปลุกละเมยปลุกเว้าละเมยเว้าเขาพ้อยกองไม่กองมาสละหาเฮ้ยเว้ามันนอนรับกันไปโบกเขามา
อุ๊ย ค่ะ ค่ะ
มันรับละมาไปเมื่อละเขาก็แลนมากอะหวายจะเมยเว้าก็
อืม อืม
มันมีตื่นเลย
เนาะ เห็นรับแบบนี้สบายก็สบายเนาะเห็นแม้นว่า
เห็นว่านั้นค่ะ
ก็เราก็สบายสุดๆเนาะเห็นแม้นว่า ไม่ทรมานนะถ้าว่าเนาะ
ยักษ์เขาว่านี่ละคันเท่า
ไม่เป็นเผือไม่เป็นเผือเฮาก็ประคับประคองนี่แหละเนาะเราก็ประคับประคองให้เขาอันนี้แหละเนาะประคับประคองเอานี่แหละแม่น
เขาว่า เราก็ดูแลได้มาจำนี้แล้วเห็นว่าลาวไปก็
ใช่ใช่ค่ะแม่น
เฮาคิดจังละหูห้ามมีบอก
เออ <chuckles> ก็มันก็ถึงถ้าว่ากันไม่ได้ว่าไว้ล่วงหล่นเนาะว่าสุดเนาะ หนูก็ว่าเอ้ายายวิกเจ้าอยู่ซิเลย มาเยี่ยมยายหลีไหนเพิ่นว่าหนูเลยว่าเอ้ายายเป็นเพิ่นเลยเฮ้ยไม่ได้เว้าละได้มันว่าให้นอนละได้แหละโอ้ย
เขามาเยี่ยม
มื้อนั้นหนูมาก็ยังอันนั้นอยู่ได้ยังลุกขึ้นมาได้ลุกขึ้นมาเองนะแล้วก็เว้า
แล้วรู้จักได้เห็นว่าหมอแอลนะโป้ย
อืม ลุกมา
จักจะได้หมอแอลนะ
แต่ว่าวันนั้นน่ะอันเหลียวเบิ่งจนได้รายงานตัวได้ยังอันนั้นยังอันนั้นแน่
เห็นบ่เฮ้ย
แม่นเราก็จื้อเนาะแกเป็นคนจำ อืมอีเมนะ อ๋อสบายสบายลูก
ชุดเพิ่นไปแห้งเว้าเฮานอนนั่นน่ะโอ้ย
สบายสบาย
อันกันยังละไป
อืม อื
หรือยังละฮู้จักเพิ่นเว้าน่ะโอ้แหละ
ม แล้วเว้าบ่
ว่ามีฮู้จักในโลโลแนวนี้เลยเนาะ
เอานอนคือเดี๋ยวอยู่เนาะเฮาก็เนาะแม่
โอ้ยนอนแล้วว่า จับมือไว้จนกระเท้าเฮามารับผู้ยังเอา
มันแม่นถูกต้อง
คุณหมอก็นะคะ
แม่ เย็นเย็นเด้อเซ็ตหน้าเด้อเย็นคุณหมอแอ๋วเด้อ
ทีนี้สบายดีนะ
อืม
หายไปยังดีเนาะ
เย็นเด้อดีนล่ะ
เอา
โทษเด้อเย็นเย็นเด้อ
อันนอนพัดหันเคียงอันนี้
ได้กิน
เนาะแข็งผัดไข่เดี๋ยวได้ไหมเอ้ย เอาโตะเจ้าก็ตรงๆคนแม่เอ้ย
เบิ่งแล้วปานแล้วรับนะเฮาเบิ่ง
อืมอืม
มี โทษเด้อ
เห็นบ่นะก็รับก็รับเลิกผู้ดอกเห็นบ่คือรับตาเนาะอุ้ยให้ดินลูก
มันมีแล้วมันคืองานเราเด้ อย่าดิ้นน้ำเด้อมอมเด้อมันละเปะได้ลูกพ่อพ่อพ่อพ่
ได้ลูกละหาร ได้ลูกละหาร
มี
อย่างอิ่มแล้วนะพ่อเลยคนเก่ง
เขาหนึ่ง
มาหายแม่มาหายหมอแอวแม่หมอแอวเอ๊ะเจ็บนะ
ไหน
ขึ้นมาแล้วเจ็บเด้ เจ็บเด้
เบานะตีโอยโอยอยู่ตีโอ
เจ็บโอ้แล้ว เจ็บปวดโอ้ยบอก
มันก็เจ็บอยู่แหละ มันเจ็บจริง
เจ็บเด้
มันฉีดยา
เพราะว่ามันเป็นวัคซีนตัวที่
เจ็บเด้แหละ
อ่านดูไปเลย
เจ็บนะ มันเจ็บดีแล้วมันไม่ไข้อะน้องไม่ไข้เนาะลูกไข้เท่าไหร่
เอาอ่านแดงคุณเริ่มมาเลย
เขาเบอร์
เฮ้ยเนาะ
อ่านแดง
บอกเขา แน่น
เอามา
ไปเพ้อ
น่ะที่เข้าเพิ่นน่ะ
อ่านแดง
เอาเบอร์มาเขา
เอาไป
อีหนีพาไปฉีดยาไป
เอามาอ่านแดงมานะ
ฉีดยา
เอาหลังมาเร็ว
ฉีดยาแก้ไข้ เบางามให้ลูกลูก
เออนั่นละเอามาเลยมาเลย
ยาแก้ไข้มันดีใจ
เอออันนั้นละ
ใช้ชาของมัน
โอ
คนเราได้หยิบ
้ยจัดการจัดการมา การแล้วการแล้ว
ไหว
การ
จะไป คุณหมอนะคะก็กำลังนะคะเช็ดตัวให้คุณยายนะคะ
พาเพื่อ ได้เหยียบเผือกละ เจ้าได้เหยียบเผือก
แห้งเนาะยายเนาะ
ตอนนี้ ว่าไม่ก็ไม่สบายเพราะ
ก็หนูเอง
ตัวนะคะ
มันแห้ง
เหยียบยา
คงจะตัวร้อนนะคะเหมือนกับไม่ค่อยสบายเนาะ
เงาไม่ตรงเนาะ
ปีนมันแงนทั้งนั้น
เย็นบ่แม่
มือก็เรา
เย็นบ่
คนเมื่อไปหับคะแนนก็
เจ้าหนาวบ่ แม่เจ้าหนาวบ่โอ้ยอีกระถูกขาวโผ
อืม
เนาะ
เราจะเป่าไฟอยู่พูน
อ๋อ เสียยาย
อืม
เสื้องามเสื้องามเราบ่เนี่ย
อืม
มันนุ่งฮือเช้านี้ล่ะ
เสื้อรถแม่เสื้อรถเนาะ
เออ
อืม
อืมผืนแน่เนาะ
มันเออเอาชื่อเอาชิ้นมันนุ่งฮือเราเด้
เสื้อรถ เสื้อรถเข้าบ้านเลยมันเนาะ
มันชมมันจ้างเช้านี้
มันเป็นเสียงกระดึกกระทึกกระทึกแล้ว
เลยทำตุ๊กทั้งลูกเรามันเราละขี้ดีเป็นแบบ
นั่นแหล้ว
เช้านี้ป่า แม่ ของมันเบาดัง ยักษ์คำดี
อืม
คำดี
ไม่เห็นแม่กล้องแล้วไปห้องกัน
ฮ้องแล้วบ่ยาย
เล่าอันนี้นะมัน
เออ ซื่อๆอยู่เลยติเนาะ
ฉันไปอาปะงังปะก็มันแหละจะลูกมันไปติด
อืม
มันนี่เพิ่นเอานุ่งเชือกก็ จูมลูก สองคนสามคนนะแม่ทางนั้นก็
เป็นอะไรยาย
นุ่งเชือก
เป็นแนวนี้แล้วไข้
ยายก็คือ
เป็นเราดอกเว้ย
แน่ละว่าเหอะ
ว่าไม่ค่อยสบายบ่คือ
อืม
เจ้านี้ก็
แฮม
เราใคร
ไข้บ่
ๆอย่าว่าไข้บ่ขึ้นพร้อมนะมั้ง
ตีคนๆในตรงนั้นเนาะ
โยตลอดเพลงหาค่ะ
อืม
ขาบ่ายมานี้ก็ไป
มือพัดเขาไม่อบกับพออบปัดแกะมันกระถินอยู่เฮินประวิง พาเดี๋ยวไปแกะมันกระถินน้ำเขาเสียเด่นแฟด
มือเช้าเนาะ
เออ
บ่าวอึ่งกับบ่าวกับ
เตรียมงานบ่
ประทีปก็ลงหืนแล้ว พาเดี๋ยวชมไอ้ภูมิสามคนกับไอ้ปุ้น
อื ม
อยู่หันน่ะ
เขาว่าวันแรกเนาะ เขาไม่ได้ฝึกมา
โอ้ แม่ไอ้ภู
เกษียณงานเกษียณ
แกงไปโฮมเขาไปโรงเรียนนะไปอีกจะหุ้น
อืม
โอ้ย ไม่ไปยี่ดอกนะเขาไปจีบมาแล้วก็ยาเช็ดยาไปเยอะน้ำกรดน้ำยาก็ไปอึ้ง
ฮัลโหลแม่ ไอ้อื่นเนาะ
ขายเป็นผ้าเป็นผ้าเหลืองเนี่ย คืนนี้ก็ไปทางกินกินแหละ
คุณการได้เฝ้าแล้ว
ไปละ
บ่ได้บ่
นะคะได้เฝ้าผู้แก่
ได้
บ่
เขาก็ไป
แต่เบา
อันเคยเอ็ดนั่นนั้น เปิงอีโหนั่นเบิ้งเขาจะได้เห็นแล้ว
เดตปะละเป่าพูดพูดแล้วก็ลอกก็ลอกออก
จะได้ไปไหวแม่นน็อต
แต่ก็ได้อยู่จ้ะ
น็อต เนาะ
อืม
ตอนอียาลามนะยาลามนะไม่ได้ในมือนั้นมือสุดท้ายแล้ว
อืม
พอดีหนูมือได้ชั่วโมงกว่า
ไม่ได้ที่ไปจอนบ่
จัดไม่มีละตาก็ ว่าเสียงแล้ววะอันหมอแอล พ่อแม่นะเขาอันกระพริบตาอีบ่ตั้งแต่ค่อยมาโซนั่นนี่อยู่นี่นะเขาแล้วว่าอยู่คือเราเด้อเขาก็จนว่าเนี่ยนะเพราะว่า <laughs> มีคืนแล้วน่ะนะ แล้วเขาก็ ว่ายืนก็นอนฝั่งนั้นบ่เสียงมาเบิ่งรถทัดกับเบา พอถ้วยน่ะนะคะ กับไอ้มาร์คไอ้มาร์คอยู่ตีน
มันก็ตีนเข้า ปาก
หนูหาหนูมือก้อนนะ
ตีนเข้าปาก พูดพูดอยู่คะแนนหนึ่งไปตั้งแต่เขาไม่ได้กินเผือแล้วตั้งแต่เช้าก็ไม่ได้กินเผือ
แต่อันนี้นะ แล้วก็เหยียดแล้วเนาะเราเหยียด
ไม่ได้กินเลยเนาะ
เดี๋ยวก็ได้กินเพิ่ม
ไม่ได้กินเผือได้ด้วยแล้ว
แล้วเอาน้ำมันเลย
เออกัน
ไป
น้ำมัดเอาเยอะเชื่อก็
เนาะก็ธรรมดาแล้ว
คู่นี่กินข้าวนะพ่อแม่ว่านะ
คือจะกลืนอยู่
เราเว้านะเมื่อคืนก็กินข้าวหลายได้แล้ววะ
เบิ่งอันชู ต้มไก่เลยจนว่าบ่ทู
อืมบ่แห้งเนาะ
มันแท้เนาะเสิร์ฟแท้เนาะไก่มันตอนเอาลงไปเลี้ยงแต่ศูนย์และงูลูมโคกมันโคกมันแล้วทุ่มแล้วอันนั้นแล้ว
อืม
เนาะ
คุณหมอก็มามอบ
เหมือนกับ
กันน่ะนะ
ผ้าขนหนูให้นะคะเพราะว่าวาระสุดท้าย
เนาะเออแยกกัน
มันมีฮอดละมั้ง
แล้ว คุณยายก็เนาะแน่
เนาะ คือ
กันนะน่ะ
นี่อยู่นี่ตั้งแต่เช้าแล้วก็ไม่ได้กินข้าวกิน
เป็นอันนี้เนาะคือเป็นอันนี้เนาะ
เล่ากันนะฮะ
ปลานะคะ
เรามีกรอบ
แม่
เราก็ให้
มีเจ็บ
อืม
แต่หยอดน้ำเข้านะคะเนาะ
นั่นนั่น
ก็เลย
เบิ่งใหม่ก่อนเด้อ
คุณหมอก็มาเยี่ยมแล้วก็การเช็ดตรงเช็ดตัวให้นะคะ
เล่ากันนะ
คุณยายนะคะเนาะช่วงบ่ายเราก็ยังเหมือนเดิมนะคะตอนนี้ก็
ใครโทรมา
อันจะหายพอบอก
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
อีหาย
นะ
เอาไว้เจอกันใหม่คลิป
อ๋อเป็น
อิสระนั่นน่ะ
หน้านะคะ
เรื่องอันนี้เนาะ
สวัสดีค่ะ
มันกระดันดังขึ้นมาเลย